ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ก็ก็พบกับผมกันอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมก็จำมันได้ใช่ไหมครับว่าผมบอกว่าผมอยากได้ God Speed ใช่ไหมแล้ววันนี้เนี่ยผมก็กลับมาพร้อมกับเนนใหม่ของผมนะครับแล้วมันก็ห่างไกลกับ God Speed เข้าไปเรื่อยๆแล้วนะฮะจากครั้งที่แล้วเนี่ย Hide and Seek แล้วมันก็เปลี่ยนไปเป็นอะไรอะ Demon Feed นะครับตอนนี้แม่งกลายมาเป็น Hotel แล้วนะเกมมันจะไม่ให้ God Speed ผมจริงๆใช่ไหมเนี่ย แล้วนี่อะไรวะเนี่ยทำไมผมสร้างเซิร์ฟวอชิงตันวะ ผมกลายเป็นคนประเทศอังกฤษไปแล้วนะผมไม่ใช่คนไทยอีกต่อไป แล้ววันนี้เนี่ย ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้โยโย่ที่ถูกต้องนะครับ ท่านผู้ชมต้องตัดแขนตัวเองออกก่อนนะครับ เห็นไหมครับผมไม่มีแขนนะผมถึงใช้โยโย่ได้นะ ล้อเล่นนะครับ มันไม่เกี่ยว ก็ไอ้พลังนี้เนี่ยมันทำให้ผมแขนด้วนนะครับ แล้วมันก็จะมีแขนโผล่มาอีกสามอันลอยอยู่บนอากาศ ซึ่งแขนผม หายไป มันเป็นลอยอยู่บนอากาศแทนนะโคตรเท่เลยครับก็บ้าแล้วนะ ผมไม่ได้อยากได้อันนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ยังดีนะมันเป็น uncommon แต่มันก็ยังพอใช้ได้นะครับ เน้นนี่เนี่ย ผมจะลองใช้ให้ดูนะครับว่ามันทำอะไรได้ ถึงผมจะไม่อยากได้มันก็ตาม แต่มันก็โหดดีนะครับ ตึ้ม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 มันปล่อยหมัดปืนกลโกมุโกมุโนได้นะโอ้ย มาดูมันทำเนี่ยไอ้มอนนี่ แล้วมันก็ยังมีอีก skill หนึ่งนะครับ มันเหมือนเราขี่จานดาวเทียมนะ <laughs> เงี้ยว ก็เท่ damage มันแรงที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็น skill สุดท้าย มันต้องเวลแปดสิบห้าถึงปลดล็อกนะไอ้ skill เมื่อกี้นี้ ก็ถือว่าก็แรงอยู่ครับ แล้วก็มีอีก skill หนึ่งครับ ดูดมันมันจะดูดคนที่เราเล็งเนี่ย เข้าไปในโรงแรมของเรานะครับ ไอ้ที่ลอยข้างๆนั่นแหละครับไอ้แดงๆเนี่ยมันคือโรงแรมนะ สนใจอยากไปพักผ่อนไหมล่ะนี่ไงล่ะมันดูดเข้าไปแป๊บเดียวแล้วก็ปล่อยออกมานะครับ มันจะเป็นการทำ damage เล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็ถือว่าแรงอยู่ครับ นั่นก็เป็นพลังอื้อ มันก็คือพลังใหม่ของผมนะครับ เมื่อกี้ที่ผมใช้ให้ดู แต่แล้วก็ไม่ได้จะมาใช้ไอ้พลังนี้ให้ดูในคลิปนี้กันนะครับ จุดประสงค์ที่ผมมาทำคลิปนี้เนี่ย ก็เพราะว่า มีคนถามเข้ามาว่า ไอ้ game pass ต่างๆของเกมนี้เนี่ย มันทำอะไรได้แล้วก็ สมควรจะซื้อ game pass ไหนหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยจะมาบอกเลยนะฮะ แล้วก็จะมาใช้ให้ดูด้วยนะครับ game pass แต่ละอันเนี่ย ผมอุตส่าห์ลงทุนซื้อให้ดูเลยนะครับ ก็ใครดูแล้วเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กันให้ด้วยนะ
โอเค
มันแพงใช้ได้เลยนะครับ ผมซื้อทุกอย่างมาเนี่ย ก็ game pass แรกที่ผมจะมาใช้ให้ดูเนี่ย มันไม่ใช่อาวุธนะครับ มันจะเป็นไอ aura change นะครับ ดูก่อนนะ กดเข้าไปใน game pass แล้วก็กดที่ออร่านะครับ aura color ปิ้งมันก็จะมีให้เราเปลี่ยนสีเนนของเรานะครับ สามารถเลือกได้เลยนะ เลื่อนข้างบนนี้เพื่อเปลี่ยนสีแล้วก็ เลื่อนข้างล่างด้วยก็ได้ครับถ้าเกิดสีข้างบนเนี่ยมันไม่ตรงใจเรานะถ้าเกิดเราอยากให้มันเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็ปรับอย่างนี้อยากให้เป็นสีเขียวเข้มก็ถ้ามันไปใกล้ๆสีดำนะครับอะไรประมาณนั้นนะวิธีการใช้ Gamepass Aura ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ basic basic เออแล้วผมก็ลืมบอกไปนะครับไอออร่าเนี่ยถ้าเกิด คุณปรับเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดกดอัปเดตนะครับถ้าเกิดกดโค้ดเนี่ยมันจะเป็นสีเดิมตอนที่เรายังไม่ได้ปรับนะฮะ ก็อย่าไปกดโค้ดนะครับถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนสีออร่าให้กดอัปเดตก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละผมก็ บอกเอาไว้ก่อนนะครับเผื่อมีคนไม่รู้นะฮะ แล้วก็มาดูกันเลยครับ อาวุธที่ผมจะมาใช้ให้ดูเป็นอันแรกเนี่ย ก็ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นอยู่แล้วนะฮะมันก็อยู่ในแขนผมตั้งแต่เริ่มคลิปนะครับ มันก็คือโยโย่ของคิรัวนั่นเอง ก็ ไอโยโย่ของคิรัวเนี่ยมันก็มีข้อดีของมันนะครับ ข้อดีของมันเนี่ยก็คือเวลาเราไปตีเนี่ย เอ็น พี ซี มันจะโดน stun นะครับมันจะมีโอกาส stun ศัตรูของเราประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่มันจะติด stun เนี่ย ถามว่ามัน stun ยังไงเหรอครับก็เวลาตีเนี่ยมันจะติดสายฟ้านะครับแต่ว่ามีโอกาสแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะติดสายฟ้านะ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมมี God Speed เนี่ย แล้วก็เปิดโหมดสายฟ้าของ God Speed เนี่ย มันจะทำให้ไอสายฟ้าของโยโย่เนี่ยเป็นเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมก็เลยอยากได้ God Speed นะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับโยโย่หรอกครับผมอยากได้ God Speed ตั้งแต่เข้าเกมมาแล้วนะมันดูเท่ดีนะครับก็ skill แรกของโยโย่เนี่ยผมก็จะใช้ให้ดูนะ มันเป็นการ เหมือนเราเราหมุนโยโย่ไปรอบๆตัวนะครับแป๊บนึงจะมนหน้านี่มั้ง นี่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามี God Speed เนี่ยเอฟเฟกต์มันจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับมันจะไม่ใช่สีขาวแบบเมื่อกี้นะนี่นะ ผมใช้ให้ดูไม่ได้นะผมไม่มี God Speed ช่างน่าเศร้าอะไรขนาดนี้นะแล้วก็มาดู skill ที่สองของมันนะครับโยโย่ Ultimate Fork นะฮะมันจะเป็นการเอาโยโย่ทุบพื้นนะครับ damage แรงมากครับ บูม แรงอยู่นะประมาณสี่สิบได้เลยนะ แล้วถ้าเกิดผมเปิดเน้นเนี่ย ตัว C เนี่ยมันก็จะกลายเป็นห้าสิบกว่าๆนะครับห้าสิบหก damage ได้เลยนะนี่นะครับเห็นไหม damage มันแรงมากนะ skill โยโย่ทีละหนึ่งจุดหนึ่งแล้วมันไม่ได้ใช้ครั้งเดียวนะครับมันใช้รัวๆเลย ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า damage ทั้งหมดเนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่นะครับเอาละครับแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับอาวุธแรก โยโย่ คิรัวหรือคิรัวโยโย่นั่นแหละครับก็เป็นไงกันบ้างครับไอคิรัวโยโย่เนี่ย ผมว่ามันก็ ดีนะครับสำหรับของสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมเพิ่งเล่นเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ซื้อเอาไว้นะครับ หรือไม่ซื้อก็ได้ครับ มันไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่ามันก็เพิ่ม damage ตอนตีธรรมดาอยู่นะ มันทำให้เราฟาร์มง่ายครับ ผมเพิ่งซื้อมาเองนะครับ ตอนผมเวลก็ ผมซื้อมาตอนเวลแปดสิบนั่นแหละครับ มันก็ก็เลยไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะ เพราะว่า damage ผมมันก็เยอะแล้ว แม่งมาถึงเวลแปดสิบแล้วเนี่ย ก็ หลุดนะครับ เอ้า อยู่ดีหลุดนะฮะ แขนแม่งไม่บินตามมา เน็ตหลุดแน่ๆเลยครับ เออ เน็ตหลุดจริงด้วยฮะ เน็ตผมหลุดนะแป๊บนึง เอาละครับท่านผู้ชมแล้วก็กลับมากันแล้วนะครับ พร้อมกับเซิร์ฟเอเชียในฝันของเรานะฮะ ก็ถ้าเกิดใครไม่รู้ความแตกต่างของเซิร์ฟเอเชียกับเซิร์ฟอังกฤษเนี่ย ก็จะบอกให้อะไรตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมลองกด Shift เอฟ สาม พร้อมกันนะ ไม่ใช่เดี๋ยวกด Shift ก่อนแล้วค่อยกด เอฟ สาม ก็ได้ครับ ท่านผู้ชมจะเห็น ping ตรงนี้นะครับ มองเข้าไปนะ ไอ้ ping เนี่ยแหละ ถ้ายิ่ง ping เยอะเนี่ย มันก็จะหมายความว่ามันจะ lag นะครับ ถ้าเกิดยิ่ง ping น้อยเนี่ย เราก็จะไม่ lag นะครับ ตั้งแต่ฮะ ดูนะครับ เราตีแบบ อือ smooth ขึ้นเยอะนะครับ เราจะไม่แพ้ไอ้ เอ็น พี ซี โง่นี่นะ เดี๋ยวนะผมรู้สึกว่า skill โยโย่ผมหายไปไหนวะ ผมไม่ได้ปรับเอามันออกนะครับ skill โยโย่ผมมันหายไปจากช่องใช้ skill เฉยเลยนะ เอาละครับ แล้วก็มาต่อที่อาวุธที่สองกันเลยนะครับเว้ย ยังบอกนะมันเซิร์ฟหลุดอีกแล้วอะทำไมผมเดินเร็วงี้ ปักนะครับ อย่างกับแฮกเกอร์ เดินโคตรเร็วนะฮะ ไม่ได้วิ่งนะเนี่ย แม่งเร็วเท่าวิ่งเลยนะครับ ก็อาวุธที่เราจะมาใช้ให้ดูเป็นอันที่สองเนี่ยก็เป็น อาวุธ Gamepass สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux อีกแล้วนะครับ หรือก็คืออาวุธของคุราปิก้านั่นเองนะฮะ ก็คืออาวุธอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ Inventory ไหนดูสิผมยังไม่ได้กดซื้อนะครับ เพราะผมลืมซื้อนะออกซื้อก่อนนะครับแป๊บหนึ่งอาวุธคุราปิก้านะ ไหนมัน skill Robux หมดเลยนะซื้ออันนี้ ผมต้องออกเข้าใหม่หรือเปล่าเนี่ย ลองดูก่อนนะครับ เอ้ยมันอยู่ดีก็ค้างนะบอกแล้วหลุดอีกแล้วนะ โอ้แม่งหลุดอีกแล้ว เอาละครับผมก็กลับมากันอีกแล้วนะครับ part สองมันจะหลุดอะไรนักหนาก็ไม่เข้าใจนะครับ ตอนเล่นมันไม่หลุดตอนทำคลิปมันหลุดรัวๆเลยนะ ไหนมันหลุดก็ดีแล้วแหละครับเมื่อกี้จะได้ไม่ต้องออกเข้าใหม่นะ มาดูอาวุธที่เราจะมาใช้ให้ดูอันที่สองเลยนะครับ นี่นะฮะดาบคู่ของคุราปิก้าลองดูดิ ทำ damage ห้าโอ้แรงกว่าโยโย่ที่รวยนะครับ เออดูเรียบเลยได้ มันก็เป็นดาบไม้นะครับ อะไรเนี่ย แล้วแขนด้วนดาบลอยได้ เอ้ยก็เท่นะครับดูดิ ผมมีพลังจิตนะ อีกข้างหนึ่งดาบลอยได้นะครับโอ้สุดยอดเดี๋ยวผมลองดู skill ของมันก่อนเลยนะครับ จัด skill แป๊บมันเอกเมนนะฮะ ก็ถ้าเกิดโอ้ผมก็ลืมบอกไปเลยนะว่าถ้าเกิดจะเอา skill ดาบเนี่ยถ้าเราเข้าไปใน special นะครับหรือว่า gamepass นั่นแหละ skill มันจะอยู่ในนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill โยโย่ผมนะไม่ต้องเอาออกมาหรอกครับเราไม่ได้ใส่โยโย่นะครับ แค่เราเอาอันนี้นะครับ กดที่อันนี้แล้วก็กดเลขหนึ่งมันจะว้าไปอยู่เลขหนึ่งแล้วก็กดที่อีกอันหนึ่ง กดเลขสองมันจะว้าไปอยู่เลขสองนะครับเกมนี้เนี่ยมันดึงไม่ได้นะครับ มันต้องกดตัวเลขเอานะเผื่อใครไม่รู้ก็บอกเอาไว้นะครับ ไหนเราก็มาดู skill อะไรครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อน Ultimate Force มันของโยโย่ใจเย็นนะ ผมเลือกมาผิดอันมันต้อง Final Smash นะครับมาดูกันเลยดีกว่าครับ skill แรกทำอะไรได้นะสามสี่ เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยปล่อยฟันรัวๆนะเหมือน อารมณ์เหมือนดาบเอ้ยอารมณ์เหมือนโยโย่นั่นแหละมั้งครับแล้วทำไม damage ก็ต่อยอร่อยขนาดนั้นวะเนี่ย อ๋อมอนมันไม่ได้เลงเรามาเลยไม่มี damage นะแป๊บนึงนะ จะลองใช้ skill สอง ให้ดูกันเลยนะมันทำอะไรได้ Thunder Strike โอ้ย นึกว่า bug นะครับมันชอบ bug โอ้ยนี่คือ skill สองนะครับ โอ้ย damage เยอะอยู่นะครับ เลื่อนมอนหายไปเกือบครึ่งหลอดถือว่าแรงถือว่าแรงแล้ว Final Smash ทำอะไรได้ครับผมขอดูใหม่อีกรอบ Final Smash โอ้ยหยุดตีที่มอนแม่ง นี่นะโอ้ ฟันทีละสองเลยอ่ะ แล้วก็ครั้งสุดท้ายมันจะกระเด็นออกไป damage หกนะครับ ไม่ผมรู้สึกว่าอาวุธนี้มันดีกว่าคิรัวโยโย่ครับ หรือเพราะว่ามันไม่มี stun ก็เลยทำให้ damage แรงนะ น่าจะใช่นะ เพราะผมคิดว่าอาวุธนี้เนี่ย damage มันแรงกว่าของโยโย่อีกนะครับแล้วนั่นก็เป็นอาวุธอันที่สองนะครับ ท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดยังเห็นไม่ชัดเนี่ยก็ใช้ให้ดูอีกรอบก็ได้ครับใช้กับอากาศนี่แหละ เฮ้ย ผมกด V แล้วแขนงอกมานะ เกมแม่ง เดี๋ยวจะให้ดูนะ skill แรกก่อนเลยนะ อ้าว อ๋อมันต้องใช้ใส่คนนะถ้าเกิดใช้ใส่อากาศมันจะเป็นแค่นั้นนะครับ มันอารมณ์เหมือนพวก skill combo มั้งครับถ้าเกิดใช้หลายคนมันจะได้ แบบเอฟเฟกต์เต็มๆนะฮะ ก็เดี๋ยวลองใช้ skill สองนะครับ Thunder Strike โอ้แล้วระหว่างที่เราทำแอนิเมชันเนี่ยมันก็จะมี damage ใช่ไหมครับผมดูแล้วมันไม่ได้มี damage แค่ตอนพุ่งลงมานะครับก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ใช้ได้อยู่นะครับแต่ผมชอบคิรัวโยโย่มากกว่านะก็ท่านผู้ชมคิดยังไงก็ เอาไปตัดสินใจกันเองก็แล้วกันนะครับว่าจะซื้ออันไหนเนี่ยแล้วเราก็มาต่อที่อาวุธต่อไปกันเลยนะครับอาวุธอันสุดท้าย ดาบโนมุนางานะครับ ราคาห้าร้อยสี่สิบเก้า Robux ก็แพงที่สุดแล้วนะ มันแพงที่สุดเพราะว่ามันมีสาม skill มั้งครับให้ผมเดาเนี่ย ก็ก็ก็กลับมากันแล้วนะครับ เนื่องจากว่าดาบนมูลงานไม่ได้อยู่ในรหัสหลักของผมนะ ตอนนี้ผมเข้ารหัสอีกรหัสหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นดาบนมูลงานนะครับ เป็น game pass ที่แพงที่สุดนะครับ เพราะมันมีสาม skill นั่นแหละผมแนะนำว่าใครไม่มีเงินจริงๆ ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ จริงๆเนี่ยไออาวุธ game pass แต่ละอันเนี่ยท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับ ผมแค่จะมาใช้ให้ดูเฉยๆนะครับ ใครที่ไม่มีเงินเนี่ยก็ไม่ต้องไม่ต้องไปอะไรมากนะครับ ไม่ต้องแบบพยายามจะซื้อมันให้ได้นะ แค่ซื้อเกมมาเล่นได้ก็ดีแล้วนะครับ ก็ผมก็จะมาใช้ skill ให้ดูนะครับ ของ game pass นโมนางงานเนี่ย คลิปมันก็ยาวเกินไปแล้วนะครับทำไมคลิปมันยาวขนาดนี้เนี่ย ก็มาลองดูได้เลยนะครับ skill แรก The Flash นะฮะอุ้ยดาบฟันแรงมากนะครับ นี่ขนาดผมไม่ได้เปิดเน้นนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ skill The Flash เมื่อกี้แค่กดเฉยๆนะ มันจะเป็นการฟันศัตรูนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ผมก็เหมือนกันนะผมเห็นไม่ชัดแต่จะใช้ให้ดูใหม่นะครับ มาดูกันได้เลยดูนะหนึ่งสองสามสี่ The Flash อ่ะกดไม่ติด นี่นะครับ มันจะเป็นการฟันไปข้างหน้า เหมือนเรา warp ฟัน skill warp ฟันแล้วก็ไอตัวที่เราฟันเนี่ยจะโดน damage รัวๆนะครับไหนลองดู skill ที่สองกันเลยครับ Territory of Absolute ไหนทำอะไรได้ฮะโอ้ เหมือน skill โยโย่เลยนะ เท่ดีครับไหนลอง skill สุดท้ายนะ Spirit Destroyer ใช้ไกลๆแล้วโอ้ปล่อยขึ้นดาบนะ ถือว่าใช้ได้ครับ มันมีสาม skill นะ โอ้ยซุปเปอร์ไซย่ามาลองดู skill The Flash ใหม่นะครับ ถ้าเกิดใช้แต่อากาศเนี่ย มันก็น่าจะได้อารมณ์ประมาณนี้นะปูมเอ้ย เท่ดีนะ ไหน Territory of Absolute นะครับ นี่นะครับเป็น skill ยังเห็นตาอยู่เลยนะ ก็นั่นก็เป็นสอง skill แรกนะครับมาลอง skill สุดท้ายกันเลยนะครับ ดูนะมันเป็นเหมือนคลื่นดาบสีดำนะโอ้ถือว่าเท่ดีนะครับ ถ้าเกิดถามความเห็นผมเนี่ย ผมว่าไอ้ดาบนี้เนี่ย skill มันเยอะนะครับ แต่ผมก็ยังชอบคิรัวโยโย่มากกว่าอยู่ดีนะ เพราะมัน stun ได้นั่นแหละ ก็ท่านผู้ชมคิดยังไงกันบ้างครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กันเอาไว้ด้วยนะครับ ผมก็อุตส่าห์ซื้อ game pass เพื่อมาใช้ให้ท่านผู้ชมดูกันเลยนะ แพงใช้ได้อยู่นะครับ ซื้อมาทั้งหมดเนี่ย ก็ท่านผู้ชมคิดยังไงก็ช่วยคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ครับ คลิปหน้าก็อาจจะไปเล่นเกมอื่นนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ย Hunter Hunter ผมก็ได้ทำทุกอย่างให้ดูแล้วนะ แต่ถ้าเกิดใครยังมีอะไรสงสัยนะก็สามารถคอมเมนต์ถามมาไว้ได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับซุปเปอร์ไซย่าขอตัวกันไปก่อนก็แล้วกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคน